สวัสดีครับ ตอนนี้เราผ่านขั้นตอนนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงแล้วนะครับ <laughs> เอกสารผ่านแดนนะครับ ศุลกากร ตม. จากฝั่งกัมพูชานะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถมา มุ่งหน้าไปนครวัดนะครับ จากหน้าด่านเข้ามาก็ให้ใช้ถนนเส้นหลักเลยนะครับ เส้นเดียวเลยครับ ตรงเลยครับ จากตรงนี้ไปก็อีก 90 กิโลครับ พอดีผมแคปหน้าจอไว้อยู่นะ 90 กิโลก็จะไปถึงทางแยกเป็นวงเวียนนะครับ 90 กิโลไปถึงวงเวียนแล้วก็ให้ตรงไปนะครับ แล้วก็จะไปเจอนครวัดเสียมเรียบนะครับ ตอนนี้เราก็การจราจรที่กัมพูชานะครับ ก็เหมือนกับฝั่ง สปป.ลาวแล้วนะครับ ขับรถด้านขวา แต่เดี๋ยวผมก็จะใช้ความเร็วไปสักแป๊บหนึ่งก่อน ยังไม่ใช้ความเร็ว ขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพอ ตอนนี้ก็ออกจากชานเมืองมาแล้วครับ จากปอยเปตนะครับมา ตอนนี้ผมก็กำลัง ก็จะว่าหิวไหมก็จะหิวอยู่ครับ แต่ว่าเห็นมันมีขนมปังฝรั่งเศส ขนมปังแท่งใหญ่ๆ ที่มันเป็นแข็งๆ นะครับ เดี๋ยวเขาจะผ่า เดี๋ยวต้องหาเหลี่ยมดีๆครับ อันนี้คือปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน เมื่อกี้ไม่ได้เก็บภาพอันนั้นไว้เยอะครับ ภาพบ้านๆอะไรเขานะครับ ตอนนี้ก็มาถึงวงเวียน อ่านไม่ออกแล้วครับ ข้างหน้าครับ คืออะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าผมต้องวิ่งบนถนนหมายเลข 5 นะครับ อ้าว มี ปตท. ด้วย มีอเมซอนพร้อมนะครับ แหม นี่นะครับนะ ปั๊ม ปตท. เพิ่งมาเปิดนะครับ แต่แวะๆครับ นี่ เดี๋ยวสักหน่อยเราจะไปหากินแต้มนี้ครับ นี่ครับ ตามรถนี่แหละ ตามรถที่เขาขายเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปกินครับ ตอนนี้ก็ขับไปก่อน เดี๋ยวมีอะไรที่มันแปลกๆ เดี๋ยวเราจะกินครับ จะไปเก็บภาพไว้นะครับ
จากประชาชนขี่รถเข้ามาแจ้งที่ 01
ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ของกัมพูชานะครับ ก็เหมือนบ้านเราครับ แต่ว่าถ้ามองแล้วก็บ้านเราดีกว่า 100% ที่ไทยก็ดีกว่าแน่นอนครับ ตอนนี้เขาก็เหมือนเขาก็พัฒนาขึ้นนะครับ ก็กำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆ ก็กำลังทำนะครับ อันนี้ร้านขายอะไร ร้านขายน้ำมันนะครับ อันนี้ร้านขายน้ำมัน ไม่จอด เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆไว้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะต้องใช้ความเร็วนะครับ ถนนเริ่มโล่งแล้ว จะต้องทำเวลาให้ไปถึงนครวัดไวๆนะ จะได้ไปหาที่พัก เตรียมไว้นะครับ เปิดห้องพักไว้แล้วก็ได้ไปขับรถเลาะเที่ยวนะครับ เพื่อนๆที่จะตามเส้นทางของผมมาก็มาเลยนะครับ หรือจะสอบถามตรงเลยก็ได้นะครับ ยินดีให้ข้อมูลฟรีครับ ฟรีฟรี เดี๋ยวจะบอกช่องทางการเข้ามานะครับ ว่าเข้ายังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ไปเจอใครไปพบใคร ห้องไหนตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะบอกครับ เดี๋ยวจะบอกครับผม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆของฝั่งกัมพูชานะครับ ก็เริ่มเป็นทุ่งนาเป็นอะไรไปแล้วก็เริ่มจะปลูกสร้างแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปผมต้องไปคุยให้คนงานฟังแล้วครับว่าไปถึงบ้านพวกแกแล้วครับ เดี๋ยววันหน้าเขามีงานอะไรแถวบ้านเขา เขาให้มาร่วมงานร่วมอะไรเขาก็จะได้มาแล้วครับพอรู้เหลี่ยมรู้ลายแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใช้ความเร็วต่อแล้วครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวตามคลิปต่อไปนะครับ